ชานชราลาลาลาลาลาลาลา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  รถไฟกำลังจะมา มาที่ชานชราคนเราเมื่อถึงเวลาต้องเข้าไว้ชราแต่ว่ายังลาลาลาใช้ชีวิตลาลาลามีความสุขทุกเวลาเจอกันที่ชานชรา ห่างไกลจากความทุกข์ แล้วคุณจะมีสุข แล้วคุณจะทุกข์ไปทำไม ชมนกชมไม้สบายหัวใจชานชราเฮ้ชานชราชานชราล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 า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาเราทุกคนมาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะแม้ว่าในปัจจุบัน กล้องฟิล์มจะได้รับความนิยมน้อยลงไปเนื่องจากกล้องดิจิตอลค่ะ ได้เข้ามาแทนที่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ นั้นทำให้เราสามารถถ่ายรูป แล้วก็แต่งรูปผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ รวมไปถึงแชร์ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายดายแต่ก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่ยังคงหลงไหลในกล้องฟิล์มอยู่นะคะลำยูรโฟโต้แห่งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่เปิดบ้านต้อนรับบรรดาช่างภาพมืออาชีพ และช่างภาพสมัครเล่นที่มีใจรักในงานศิลปะผ่านภาพถ่าย และเบื้องหลังห้องมืดที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้ล่ะค่ะ จะสามารถรังสรรค์ภาพถ่ายให้งดงามได้ขนาดไหน เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์จตุรงค์หิรัญการ หรือที่เรารู้จักกันในนามของอาจารย์หน่องค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ปลาอยู่กับอาจารย์หน่องจตุรงค์หิรัญการนะคะอาจารย์หน่องสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์หน่องขอบรรยากาศภายในบ้าน อาร์ตมาก
<laughs> ครับ
คลาสสิกมาก
ครับผม
ค่ะอาจารย์มีจุดเริ่มต้นที่ชอบสิ่งนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์
คือผมเป็นคนที่สนใจศิลปะ วิชาศิลปะมาตั้งแต่เด็กประถมเลย
อืม
นะฮะ ชอบเขียนรูป แล้ววิชาศิลปะก็ทำทำคะแนนได้ดี
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย พอเราเรียนมัธยมมันยังไม่มีโรงเรียนศิลปะให้เรียนในมัธยมต้นนะฮะ แต่เราก็อยากเรียน เราอยากเรียนแบบสายวิชาชีพที่เป็นอาร์ตเลยเป็นศิลปะเลย ตอนนั้นเรายังไม่เรายังไม่ค่อยรู้จักเรื่อง อาชีพช่างภาพอะไรเท่าไหร่นะ แล้วเราชอบเขียนรูปชอบออกแบบ นะครับ พอเรียนมัธยมปลายก็เลยมาเข้าวิทยาลัยช่างศิลป์
อืม
ของกรมศิลปากร พอเราเราเข้าไปในห้องมืดที่ช่างศิลป์เรารู้สึกว่าโอ้โหแม่งใช่ว่ะ
อืม
ตัวตัวตนเราเลยอ่ะ ซึ่งจริงๆเรารู้แล้วว่าเราต้องการเป็นช่างภาพ
<laughs> อืม
ตอนเรียนช่างศิลป์เราเรากะเลยจบ จบช่างศิลป์ปวชเนี่ยจะต้องเข้ามหาลัยที่มีสอนโฟโต้ เราจะเป็นช่างภาพ ในยุคสมัยผมเข้ามหาลัยปี สองห้าสองเจ็ด ไม่มีคณะโฟโต้ในเมืองไทยเลยสักคณะเดียว ก็แปลว่าหมดโอกาสอีก งั้นก็ต้องเข้าศิลปากร ก็มีทางเลือกแค่สองคณะ คือคณะจิตรกรรมกับคณะมัณฑนศิลป์ จิตรกรรมไม่มีวิชาโฟโต้ให้เรียน
อืม
มัณฑนศิลป์มี
อืม
ผมก็เข้ามัณฑนศิลป์
อืม
ก็เรียนโฟโต้อีกนิดนึง แต่เราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่มัธยมต้นแล้ว มามัธยมปลายหรือปวชก็คือช่างศิลป์ เราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองมาตลอด เราก็รู้สึกว่าต้องเป็นช่างภาพให้ได้
อืม
ก็เรียนโฟโต้แบบนี้หน่อย จนรู้สึกว่า ยังไม่พอเรายังมีความรู้ด้านนี้ไม่มากพอที่จะเป็นช่างภาพหลังจากออกจากมหาลัยใช่ไหมครับ ก็มีที่ไหนล่ะ
อืม
ต่างประเทศโอลี่ ช่างภาพสมัยสมัยก่อนสมัยผมเนี่ย มันจะต้องจบภาพด้วยตัวเอง งั้นผมไม่อยากแค่ถ่ายแล้วส่งช่างทำ ผมอยากจบภาพด้วยตัวเองทั้งหมด งั้นผมก็ต้องต้องเรียนรู้เรื่องกระบวนการห้องมืด เพราะมันไม่ใช่ยุค Photoshop หรือยุคดิจิทัลแบบทุกวันนี้ที่ ถ่ายเสร็จปั๊บเข้า retouch ในคอมพิวเตอร์อ่าอะไรเงี้ย
อืมเข้าแอปได้เลย
งั้นผมก็ต้องไปเรียนห้องมืดต่างประเทศ ก็ก็เลือกและเอ่อคือแน่ๆเลยผมไปยุโรปแน่ ผมชอบยุโรป ผมชอบของเก่า ชอบตึกเก่า
อืมอืม
ชอบประวัติศาสตร์ ชอบความ อลังการแบบว่า ของโบราณอ่ะ ตึกสวยๆอะไรเงี้ย ก็เลือกไปอังกฤษเพราะมีเพื่อนสนิทเพื่อนรักอยู่ที่นู่นเพื่อนก็ปูทางหลายๆอย่างไว้ให้
อื ม ค่ะ
ก็เลยไปเรียนที่อังกฤษห้องมืด ผมกลับจากอังกฤษปั๊บ ลงจากเครื่องบินปั๊บ
อืม
ไม่กี่วันผมก็จะรับจ็อบแรกเลย
จ็อบแรกของอาจารย์คือ
ถ่ายแฟชั่น คือตอนผมเป็นช่างภาพโฆษณาเนี่ย ในวงการเราก็พอเป็นที่รู้จัก แต่ว่าไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง
อืม
ไม่ได้เป็นตัวท็อปอะไรเงี้ย ก็มีพวกรุ่นน้องศิลปากรที่เป็นอาจารย์อยู่ตามมหาลัยต่างๆเขาก็มักจะเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องพี่น้องเมื่อไหร่ว่างมาช่วยที่นี่สอนมั่งช่วยนั่นสอนมั่ง นี่เราทำงานจันทร์ถึงศุกร์คือโฆษณาทำผมทำงานประจำนะ
ค่ะ ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เข้าออฟฟิศถ่ายภาพโฆษณาเสาร์อาทิตย์ผมถ่ายแฟชั่นผมทำงานที่เจ็ดวันเลย
อา โอ้แทบจะไม่ได้มีเวลาแล้วอืม
อ่า ผมว่าเฮ้ยโอ้โหแม่ง busy มากยุ่งมากว่ะไม่มีไม่มีเวลาหรือมีเวลาเมื่อไหร่จะไปช่วยสอน ตระกูลผมทั้งพ่อเป็นตระกูลครู
อ๋อ
พี่ชายผมยังเป็นครูเลย
มีเชื้อมาอยู่แล้วล่ะอา
ใช่ แล้วทุกคนเป็นครูหมดเลย
อา
ผมก็โอ้โหเบื่อแล้วพี่ชายผมก็เป็นครูอีก
อืม
ผมเบื่ออาชีพนี้มาก แม่บอกเอ้ยหน่องรับราชการไหมเป็นครูเป็นอะไรก็ได้เป็นทหารทหารเลยบอกไม่เอาไม่อยากทำงานประจำไม่อยากทำราชการไม่อยาก
<laughs> อาอาๆๆ อา
มาเป็นครูอย่างญาติญาติ
อืม ค่ะ
จนวันหนึ่งน้องน้องที่บอกน้องเขาเชิญเขาเชิญเนี่ยจนวันหนึ่งพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็พอมีวิชานะ
ค่ะ
เราก็อยากช่วยถ่ายทอดให้แบบคนรุ่นหลัง
อืม ค่ะ
ก็บอกโอเคพี่ว่างแล้วจัดมาให้พี่สอนวันวันไหนเทอมนี้
ค่ะ อา
ไม่ใช่เป็นเป็นบรรยายเป็น guest แค่เทอมละวันเดียวนะครับ ผมต้องสอนเทอมละสิบสิบห้าวันออกข้อสอบให้เกรดตรวจงาน
คือทุกอย่าง
อาจารย์พิเศษอะแต่ไม่ไม่ใช่อาจารย์ประจำอาจารย์พิเศษเชื่อไหมเด็กๆมันขี้อาย
อาจารย์พิเศษแต่ว่า อา
วิชาเรียนอะไรที่ครูให้พูดหน้าห้องเนี่ยโหมันสั่นเลย แต่พอเป็นครูต้องยืนพูดหน้าห้องอะ
<laughs> อา
เราก็รู้สึกเฮ้ยมันไม่เห็นยากเลย
อืม
เราการที่แล้วเรามีความสุขในการถ่ายทอดความรู้ แล้วเราก็เป็นคนหลังๆเราก็โตไปเป็นผู้ใหญ่เราก็เริ่มมีความรู้เยอะขึ้นเราเริ่มพูดเยอะขึ้นพูดเยอะขึ้นในการถ่ายทอดความรู้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราเริ่มรู้สึกว่ามันมันดีว่ะมันมีความสุขแล้วเราถ่ายทอดละเอียด
อืม อือฮึ
ผมยืนยันว่าผมเป็นครูที่พูดละเอียดที่สุดเด็กจะฟังไม่ฟังช่างหัวมัน
อืม
ผมเห็นว่าช่วงหลังในกระแสหลังประมาณนี้ห้าหกปีหลังเนี่ยคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องฟิล์มมากซึ่งเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
นะครับสำหรับวัยรุ่นที่จะย้อนชอบมองหาอะไรที่มันกลับไปสู่อดีต ยุคอนาล็อกก็อาจจะเบื่อยุคดิจิทัลแบบไม่ทราบต้องการหาหาเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่อะ
ย้อนอดีตอะค่ะย้อนอา
ย้อนอดีต พอคนสนใจเรื่องฟิล์มมากกระแสฟิล์มมากผมก็มีความรู้ด้านนี้อยู่เยอะใช่ไหมก็มีคนบอกให้พี่หน่องพี่หน่องรู้เรื่องห้องมืดซึ่งในเมืองไทยมันมีอยู่ไม่มากคน แล้วพี่หน่องก็เป็นครูอาชีพ ปกติก็ทำงานสอนอยู่แล้วทำไมพี่หน่องไม่เออไม่เปิดเหมือนโรงเรียน
อาไปสอนตามมหาลัยอยู่แล้ว อืม
กวดวิชาเล็กๆที่บ้านล่ะที่ทางก็มีเออ
เผื่อคนอื่นคนนอก
ที่ทางก็มีไม่ต้องไปเช่าตึกข้างนอกทำอะไรให้มันมานั่งแบกคอร์สก็เลยคิดไปคิดมาเออเอาวะทำในบ้าน
อืม
ก็เลยทำโรงรถเก่าขึ้นมาซึ่งตรงนี้ไม่ได้ใช้พื้นที่อะไร
อืม
ก็เลยกั้นเป็นโรงเรียนเป็นห้องมืดเล็กๆขึ้นมาเพื่อเปิดสอนทีละครั้งละไม่กี่คน
ค่ะ ค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นลำยูรโฟโต้
คือแม่ผมชื่อนางลำยูน
ค่ะ
ผมตั้งให้เป็นเกียรติแก่แม่
อ๋อเอาชื่อคุณแม่มาเลย
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้เรามีเราก็เพราะมีพ่อมีแม่
อืม
พ่อแม่สนับสนุนผมมาทุกอย่าง
ค่ะ
พ่อแม่ผมเลี้ยงผมมาแบบให้ผมเลือกทางเดินชีวิตเอง
ค่ะ
ไม่เคยขัดขวางไม่เคย complain อะไรสักเรื่องเดียวลูกอยากไปทางไหนพ่อแม่สนับสนุน
อืม
แล้วแม่ก็ให้อะไรมาหลายๆอย่างในชีวิตก็ถึงถึงเวลาที่เราจะมีธุรกิจเล็กๆนะเรียกว่าเล็กๆหรือโคตรเล็กดีกว่าเพราะผมทำอยู่ในบ้าน ก็เลยคิดถึงเฮ้ยโรงเรียนนี้ก็น่าจะตั้งเป็นชื่อชื่อพ่อชื่อแม่แล้วกันพอดีชอบชื่อแม่มากก็เลยเลือกชื่อแม่ก่อนเดี๋ยวของพ่อไว้ทีหลัง
ค่ะ ก็คือเป็น ถือว่าเป็นสิริมงคล
<laughs> ครับใช่
ให้กับโรงเรียน
มนต์เสน่ห์ในการถ่ายภาพผมว่าหนึ่งหนึ่งนะฮะที่มันจำเป็นสำหรับโลกมนุษย์เราคือบันทึกประวัติศาสตร์
อืม
ทุกวันนี้เราค้นคว้าประวัติศาสตร์จากภาพเก่าๆนะ
อืม
เรามีภาพแบงคอกเมื่อร้อยปีที่แล้วอยู่ใบเราก็มานั่งดูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างทุกประเทศในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบอร์ลินเป็นลอนดอนเนี่ยเขาจะค้นคว้าหาเรื่องประวัติศาสตร์จากภาพถ่ายดึงดีๆเท่าทุกวันนี้ถ้ามันยังอยู่ได้ถึงอีกสองร้อยปีข้างหน้าเขาก็ต้องมานั่งดูว่าแบงคอกปีนี้สองห้าหกห้ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันเป็นยังไง อืม
นะครับอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองมันเป็นงานศิลปะแน่นอนที่ผมสิ่งที่ผมทำอยู่เรื่องที่สามมันก็เป็นการท่องเที่ยวเดินทางอะไรก็ว่าไปเรื่องการบันทึกบันทึกนู่นบันทึกนี่บันทึกนั่นมีความสุขกับการถ่ายเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหน้าคุณอยู่หลังกล้องแล้วคุณรู้สึกคุณ happy คุณจงทำ
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้โคตรสะดวกคุณไม่ต้องซื้อกล้องคุณมีมือถือ
อืม
มือถือเลยปัจจุบันนี้ถ่ายถ่ายรูปได้โคตรสวย
อืม
และการที่คุณไปไหนมาไหนคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีกล้องดีๆแพงๆแค่คุณมีมือถือดีๆเครื่องหนึ่งถ่ายรูปได้สวยแล้ว
อืม
นะครับ
อาจารย์หน่องมองว่ามันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่เหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่ามันก็คือการที่เราวาดภาพแต่เปลี่ยนจากพู่กันมาเป็นกล้องแล้วก็เลนส์
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับใช่เหมือนกัน
แล้วก็ฟิล์ม อืม
มันคืออุปกรณ์มันคือตัวมันคืออุปกรณ์นะถ้าอุปกรณ์ที่เอามาใช้แทนพู่กันแทนจานสีเท่านั้นเองการถ่ายรูปมาบางครั้งมันมีข้อบกพร่องหลายอย่างที่เราต้องมาแก้ไขตอนเราอัดรูปอัดขยายรูปนะฮะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเปรียบเสมือนการ
ค่ะ อืม
retouch ในยุคปัจจุบันนี้ถ่ายดิจิทัลมาให้ contrast ไม่สวยว่ะสีไม่สวยว่ะก็ปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ
ผลงานที่อาจารย์หน่องชอบมากที่สุด
ก็ชอบหมดแหละครับ
ชอบหมด ไม่ไม่มีที่สุด
อืม ไม่มีชอบหมดเลย
อืม ชอบถ่ายอะไรที่สุดคะ
ถ่ายคนแน่นอนผมเป็นช่างภาพสายคนสมัยผมทำงานโฆษณาเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับคนเนี่ยผมคือหนึ่งในช้อยที่เขาจะเลือกเรื่องแฟชั่นมันก็แน่นอนมันต้องมีนางแบบนายแบบ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ แล้วนายแบบนางแบบแบบไหนที่จะเป็นแบบคุณลักษณะที่อาจารย์หน่องจะเลือกมาถ่าย
ครับ ผมไม่ใช้มืออาชีพเลยผมจะไปหาตามถนนหนทางตามร้านเหล้า
อืม อ๋อ
ผมจะดูคนที่เก๋เท่แปลก
อืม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 
อย่างยุคเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีเกือบสามสิบปีที่แล้ว
มีบุคลิกที่มันโดดเด่นขึ้นมา
แทททูยังไม่ค่อยเกิดขึ้น
อ่า
เฮ้ยคนนี้แทททูเพียบเลย
อ่า
คนนี้ตัดผมทรงพังเว้ย
อ่า
หน้าตามึงไม่ต้องหล่อ
อ่า
ไม่ต้องสวย ขอให้เก๋เท่
มีเอกลักษณ์ของตัวเอง
เอกลักษณ์ใช่โพสต์มันที่เป่งเลย
อืมอืม
พอคุยกับเขาแบบเอ้ยโพสต์ที่พี่ดูแล้วโอ้โหเฮ้ยไปขอเบอร์ เดี๋ยวนัดวันถ่ายแฟชั่นกัน
<laughs> เออ เท่าที่เห็นด้วยสายตา ภาพของอาจารย์หน่องเกือบทั้งหมดจะเป็นขาวดำทำไมถึงเป็นขาวดำ
ครับอันนี้ส่วนตัว ส่วนตัวหนึ่งที่ผมชอบขาวดำผมชอบเสน่ห์ภาพขาวดำชอบมิติชอบอะไรชอบสีสันชอบเอ่อดูแล้วมันรู้สึกโดนโดนใจ
มันมันคือเหมือนมันเป็นแสงและเงา
ใช่แสงและเงา
แต่ถ่ายทอดด้วยสีขาวและสีดำอะ
ใช่ใช่ สองคือเรามีความเชี่ยวชาญด้านขาวดำในการสร้างจบงานคือห้องมืดในกับล้างฟิล์ม
อืม
เราจึงทำขาวดำเพราะช่างภาพอาชีพในสมัยก่อน ไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องห้องมืดอัดอัดภาพสีกับล้างฟิล์มสี เพราะว่าเราส่งแลบมืออาชีพมือโปรกว่า และน้ำยาสีต่างๆในสมัยก่อนเขาไม่ได้แบ่งขายเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
งั้นช่างภาพมืออาชีพเนี่ยน้อยคนมากที่ล้างฟิล์มสีอัดรูปสีเองไม่มีเลยแทบไม่มีที่ผมรู้จัก อาจจะมีพวกห้องภาพที่ถ่ายภาพรัฐมนตรีถ่ายภาพนายทหารที่ติดตามโชว์หน้าร้านอันนั้นเขาจำเป็นต้องเรียนรู้เพราะเป็นอาชีพเขา
ค่ะ
แต่สายผมมันไม่จำเป็นนะครับถ้าถ่ายสีเมื่อไหร่แปลว่ามันต้องส่งแลบอยู่แล้ว
อืม อืม
แลบเขาชำนาญกว่าเราเยอะเราจะมานั่งล้างฟิล์มสีเองแล้วเราไม่มีน้ำยาด้วย แต่ขาวดำเนี่ยเราผสมเองได้เราใช้แค่ห้าร้อยซีซีสองร้อยซีซี
ค่ะ อืม มันจบที่ตัวเราได้เลย
ใช่แล้วมันจบที่ตัวเราได้เลย มันง่ายกว่านะครับคุณไม่ต้องมีห้องมืดคุณไม่ต้องมีอะไรเลย
ค่ะ
คุณมีแค่ความรู้กับอุปกรณ์เล็กน้อยคุณก็ล้างฟิล์มอัดรูปขาวดำได้แล้ว
ที่นี่เปิดสอนอะไรบ้างสอน
ห้องมืดอย่างเดียวแต่ห้องมืดเราแบ่งเป็นสองคอร์ส
ค่ะ
มีคอร์สล้างฟิล์มขาวดำ
ขาวดำ
กับอัดรูปขาวดำ
อัดรูปขาวดำ
ครับ
ทุกอย่างเป็นขาวดำหมดเลย
ขาวดำหมด ผมรู้เรื่องขาวดำเยอะ
ค่ะ
เรื่องสีผมไม่อยากไปอะไรมากเพราะว่าเราใช่ถนัดด้านนี้
อืม คือเราถนัดด้านนี้ ค่ะ
ครับ
แล้วนักเรียนที่เข้ามาจะต้องยังไงคะครูหน่องต้องเป็นมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ใครก็ได้ที่รักการถ่ายภาพ แล้วก็อยากมีความสนใจอยากเรียนรู้
อ๋อ อืม
เป็นใครก็ได้ที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็อยากเรียนรู้
ค่ะ
เอางี้ยกตัวอย่างนะครับ มีอยู่คนหนึ่งไม่ชอบถ่ายรูปเลย
อืม
ยังมาเรียน มีถามว่าทำไมคุณมาเรียนที่เนี่ย ผมชอบเรียนรู้ ผมอยากรู้ทุกเรื่องเลย ผมไม่เคยเดินเรือ ผมไปเรียนขับเรือ
อืม
ไม่เคยมีเรืออะไรอย่างเงี้ย ผมอยากรู้มันหมดเลยว่าเออก็ดี
อาจารย์คะอีกหนึ่งกระบวนการที่จะทำให้ภาพมันสมบูรณ์
ครับ ครับ
นั่นก็คือกระบวนการในห้องมืด
ครับ ล้างฟิล์มอัดรูปครับ
อ่าแล้วก็จะได้ออกมาเป็นภาพที่สมบูรณ์ที่เราเห็นกันสวยๆงามๆ
ครับ
ปามองว่ามันเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์หนึ่งนะคะที่จะทำให้ภาพมันออกมาสมบูรณ์เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
ครับ ครับ ใช่โอเคครับครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องมืด
ครับห้องมืดใช่เนี่ยแหละฮะคือ dark room หรือห้องมืด
Dark Room นะคะอาจารย์ห้องก็จะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอ่า
แต่ ครับแต่นี่เป็นระบบเหมือนโรงเรียนเล็กๆก็เลยมีเครื่องอัดรูปเนี่ยหลายเครื่องหน่อย
ค่ะ
ถ้าทำเองที่บ้านก็เครื่องเดียวก็พอแล้ว
ค่ะแต่อันนี้ก็คือเป็นโรงเรียนก็จะต้องมีหลายๆตัวสักนิดนึงที่เห็นอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้เป็น
ครับ มีหลายเครื่องใช่ อุปกรณ์ต่างๆเล็กน้อยๆในการที่ต้องมีในการสร้างทำงานหรือสร้างภาพขึ้นมา
อืม ค่ะ
ต้องมีต้องมีสิ่งเหล่านี้ฮะสิ่งจำเป็น
ค่ะ ทีนี้เราจะรู้ว่าภาพเรามันสวยไม่สวยเนี่ยเริ่มจากการที่เราลงน้ำยาเอาฟิล์มลงน้ำยาถูกต้องไหมคะ
อืม ครับก็คือเราถ่ายมาสวยภาพก็สวยอะถ้าเราถ่ายมาไม่ดีล้างมามันก็ไม่ดีการล้างคือมันต้องภาพออกมาให้มันพอดีกับที่เราถ่ายมา
อืมอืม อืม ค่ะ
ถ้าเราถ่ายมาถ่ายมา over คือขาวไปหรือ under คือดำไปล้างมาก็เป็นตามนั้น
ก็คือเราจะลุ้นจากการที่เราเอาฟิล์มแช่ลงไปน้ำยานี่แหละเราจะรู้เลยว่ามันดีหรือมันไม่ดี
ครับ ครับใช่ ใช่
อาจารย์คะภายในห้องเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะมีไฟ
ครับ
หลอดไฟเป็นสีแดงๆอันนี้เพื่อ
ครับ คือห้องมืดจะต้องแยกเป็นสองประเภท
ค่ะ
ห้องมืดการล้างล้างฟิล์มก็คือจะไม่จริงๆไม่จำเป็นต้องมีห้องมืดล้างแต่ว่าขั้นตอนการอัดภาพคำว่าอัดภาพแปลว่าอัดจากฟิล์ม
อืม ค่ะ อืม
negative ที่เราล้างมาแล้วเนี่ยลงบนกระดาษอันนี้ต้องเปิดไฟสีแดง
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่ากระดาษอัดรูปเนี่ยไม่ไวต่อแสงสีแดงมันลองมารับแสงสีแดงได้มันไม่เกิดอาการเกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่า fog
ค่ะ มันไม่เอฟเฟกต์อ๋อ
fog อย่างเนี้ยเราจะเห็นว่าฟิล์มอันเนี้ยตรงนี้คือ
อ๋อ ค่ะ
fog ถ้า fog ออกมาจะดำปี๋อย่างเงี้ย
ฟิล์มเสียเลยอืม
ถ้าใช่ถ้ามีภาพคือจะใสๆ
อ
นะครับดังนั้นกระดาษกระดาษขาวดำเนี่ยมันโดนแสงสีแดงไม่เป็นไรแต่ฟิล์มนี่ไม่ได้เลยสีแดงก็ไม่ได้สีอื่นๆใดๆไม่ได้ทั้งสิ้น
ืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไฟจากมือถงมือถือเนี่ย fog หมด
ค่ะ
นะครับงั้นไฟสีแดงที่ถามเนี่ยก็แปลว่าถ้าเห็นสีแดงเมื่อไหร่เอางี้ดีกว่าห้องมืดอัดรูปไม่ใช่ห้องมืดล้างฟิล์มไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
ล้างฟิล์มไม่มีสีใดๆทั้งสิ้นมืดมืดสนิทแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนะคืรับ
อ ม
ก็คือห้องอะไรที่บ้านดัดแปลงหรือมีวิธีอื่นๆที่จะที่จะทำ
ค่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยอาจารย์เลือกภาพอะไรคะที่จะมา
ครับ ก็ภาพอะไรก็ได้ผมมีฟิล์มเป็นหมื่นใบเพราะเดี๋ยวผมก็เดินไปหยิบมา
อืมนะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบวิธีจริงๆว่าเขาล้างกันยังไงแล้วก็ภาพจะออกมาเนี่ยสวยงามขนาดไหน
ครับ ครับ เตรียมถาดนะครับถาดในการอัดภาพอัดขยายภาพถาดน้ำยาจะมีสามตัวสองถาดนี้เป็นน้ำเปล่าตัวนี้นะฮะคือเราเรียกว่าน้ำยาเรียกภาษาอังกฤษว่าน้ำยา developer หรือภาษาไทยคือน้ำยาสร้างภาพตัวนี้เรียกว่าน้ำยา stop bath หรือน้ำยาหยุดภาพหยุดการสร้างภาพนั่นแหละตัวนี้คือเรียกว่าน้ำยา fixer หรือน้ำยาคงสภาพเพื่อให้ภาพนี้อยู่ได้เป็นร้อยปี พอดีเจอแฟ้มนี้วางอยู่ก็หยิบแฟ้มนี้มาเลยแล้วกันงั้นแต่ละภาพผมถ่ายตั้งแต่ปีเก้าหนึ่งโอเครูปนี้แล้วกันพอดีอันนี้เป็น first festival ในเมืองเล็กๆที่อาศัยอยู่งั้นขั้นตอนแรกของการทำงานห้องมืดคืออัดขยายภาพเนี่ยเราจะต้องสร้าง contact sheet ขึ้นมาก่อนเพื่อเอามานั่งเลือกรูปแล้วก็เอาแว่นขยายที่เรียกว่า loupe ส่องดู ดูรายละเอียดดู detail แล้วผมก็จะดึง negative carrier ออกมา <coughs> สิ่งนี้จะเรียกว่า negative carrier ผมก็จะใส่ ฟิล์มเข้าไปใน carrier ปิด carrier ขั้นตอนนี้ผมจะจะดับไฟขาวแล้วเปิดแต่ไฟแดงละ ขั้นตอนต่อไปคือการหาโฟกัส ตอนนี้โฟกัสเข้าละ เรียกว่า in focus คือภาพนี้ชัดละทีนี้ผมก็จะเอากระดาษออกมาจากซอง ผมจะกระดาษที่ผ่านการฉายแสงมาแล้วเนี่ยลงในน้ำยาสร้างภาพหรือน้ำยา developer นี่ก็เหมือนกันแกว่งถาดเพื่อให้น้ำยามันวิ่ง มันวิ่งผ่านกระดาษทำเกิดปฏิกิริยา พอครบหนึ่งนาทีเราก็เอาออกมาใส่ไปในถาดน้ำยา stop bath stop bath คือหยุดการสร้างภาพนะครับ นี่คือหยุดการสร้างภาพนี่คือคงสภาพทำให้ภาพนี้อยู่ได้ไปอีกตลอดตลอดไปจนเราเราตายไปแล้วมันก็ยังอยู่อะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟเลยนะคะ
ครับ
<laughs> โอเคค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะเราใช้
ครับ จริงๆนะก็ยังไม่ได้เสร็จจริงๆนะนี่ผมแค่สาธิตให้ดูจริงๆถ้าทำทำให้ภาพนี้มัน
อ่า ค่ะ
perfect ขึ้นมันใช้เวลา
ค่ะ
อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วว่ามันต้องมีเทคนิคเรื่อง dodge เรื่อง
มันต้องมีอ่า
burn เรื่องอะไรเงี้ยเรื่องการปรับเกรด
ค่ะ
contrast อะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นการสาธิตก็เลยเอาจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวโชว์ภาพให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงค่ะอาจารย์
พอดีมันเป็นภาพเก่าแล้วเป็นภาพที่ผมถ่ายเล่นเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยอัดเลยพอดีเดินออกไปหยิบฟิล์มมันอยู่แฟ้มแรกๆเลยง่ายดี
สามสิบกว่าปีที่แล้วอืม วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ครับ
แต่จะให้คุณผู้ชมดูนะคะ อันนี้เป็น เป็นภาพของเด็กผู้หญิงเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
สามสิบเอ็ดปีปีเก้าหนึ่ง
อาจารย์คะ ขั้นตอนนี้เสร็จหรือยังเอ่ย หรือยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จนะต้องทำต่อด้วยการตกแต่งเรื่องเทคนิคการ dodge การ burn หรือเทคนิคอื่นๆอย่างที่บอกว่าทำให้ภาพนี้มันสมบูรณ์ขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะนี่มันแค่อัดมาดูเป็นเป็นเป็นคือให้ดูแค่เป็นภาพก่อนว่าภาพนี้
อืมเป็นตัวอย่างว่าเป็นอืม
เราต้องปรุงแต่งยังไงมันบ้าง
ค่ะ แล้วหลังจากนี้เราต้องไปทำอะไรต่อคะ ไปตากให้แห้ง
ใช่
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์
อันนี้เป็นอยู่ที่ชนิดของกระดาษอันนี้เรียกว่ากระดาษ resin coat เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีดน้ำแล้วตากให้แห้งเนี่ยผมตีสักสิบนาทีนิดๆแล้วกันแห้ง
ค่ะ อื ม
แต่ถ้าเป็นกระดาษบางชนิดใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์หน่องคะจากกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนเท่าที่ปาเห็นด้วยสายตาต้องบอกว่ามันมันละเอียดแล้วมันมันไม่ง่ายเลยนะกว่าที่เราจะเห็นว่ามันเป็นภาพที่สวยงามออกมาแต่ละภาพเนี่ยค่ะมันต้องใช้กระบวนการเยอะมากๆแล้วก็ใช้เทคนิคด้วย
ครับ ครับ
ทำไมยังคงใช้วิธีนี้อยู่ทำไมอาจารย์ไม่เลือกที่จะไปใช้วิธีที่มันง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันต่าง
อือฮึคือมันเหมือนงานศิลปะมันดูมีคุณค่ามีความละเมียดละไมประณีตศิลป์กว่าเท่านั้นเองนะครับที่ที่ผมยังหลงใหลอยู่กับกระบวนการห้องมืด
ๆอืม ค่ะ อืม อืม
มันมีความประณีตความบรรจงความใจเย็นเหมือนเราได้อยู่คนเดียวเงียบๆกับตัวเองกว่าจะสร้างงานศิลปะขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นการสาธิตนะผมเลยทำแบบเร็วๆแล้วยังภาพออกมาก็ยังไม่ได้
อืมอืม อืม
perfect ซึ่งต้องมีการปรุงแต่งกัน
อืม ค่ะ
ต่อไปอีกให้มันสมบูรณ์กว่านี้มันคือเหมือนเป็นงานอย่างที่ผมบอกคืองาน fine art งานประณีตศิลป์วิจิตรศิลป์คือบรรจงละเมียดละไมมันก็เป็นความสุขซึ่งใครจะเอาไปใช้เป็นงานอดิเรกหลังวัยเกษียณหรือจะวัยรุ่นอะไรก็แล้วแต่อยู่เงียบๆคนเดียวมืดๆนั่งอยู่ทำงานในห้องมืดเปิดเพลงเบาๆเพราะๆซึ่งแต่ก่อนผมเป็นอย่างนั้นผมทำงานคนเดียวเริ่มสักสองทุ่มสามทุ่มถึงสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเข้านอนลุกเออเรามีความสุขหลับสบาย
อืม อ่า อืม อืม แต่สิ่งเหล่านี้มันคือคุณค่าทางจิตใจ
ใช่ครับ
ประสบการณ์จากการถ่ายภาพแล้วก็การได้บันทึกเรื่องราวต่างๆปาเชื่อว่ามันเยอะมากมายหลายสิบปีเหลือเกินสิ่งเหล่านี้ให้อะไรอาจารย์หน่องบ้างคะ
ครับ ครับ ที่แน่ๆคือให้ความสุขแน่นอนชัดเจนนะฮะให้ความสุขที่ให้ตัวเองนะแล้วก็ตอนนี้คือเรามีความสุขที่เราถ่ายทอดให้กับสังคมที่เราอยู่ช่วยเหลือสังคมในในในด้านหนึ่งนะครับ
อืม จุดมุ่งหมายของอาจารย์หน่องต่อไปในอนาคตยังอยากจะทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆนานแค่ไหน
ทำผมยังอยากแสดงงานศิลปะอยู่
อืม
ยังไม่เลิกไม่เลิกไม่อาจจะบางครั้งบางช่วงเวลาอาจจะมีท้อบ้าง
อืม
แต่อย่างน้อยคนเรามันควรจะมีเป้าหมายในชีวิต
อ่า
นะครับเราก็เดินตามเป้าหมายไปเรื่อยๆจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยก็ขอให้ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต
แต่การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนอาจารย์หน่องเองก็ยังคง
ไม่มีที่สุดแน่นอน ต่อให้ผมอายุอยู่ได้ถึงแปดสิบปีผมว่าผมก็ยังต้องเรียนรู้อยู่อย่างทุกวันนี้ผมก็ต้องเรียนรู้จากนักศึกษาจากเด็กๆเรื่องเทคโนโลยี
อืม ค่ะ อ่าค่ะ
ถูกไหม ผมผมไม่เก่งไปกับเขารู้น้อยเขาเยอะมากเขารู้เยอะกว่าผมเยอะผมมีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีผมก็ต้องถามเขาเขาก็ต้องมาอันนี้อาจารย์งี้นะงี้นะใช่ไหมเรารู้คนละแบบกัน
อืม วันนี้ปะได้คุยกับอาจารย์หน่องต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษแล้วก็มีคุณค่ามากๆค่ะอาจารย์คือสิ่งที่ประทับใจมากๆอย่างหนึ่งคือที่อาจารย์บอกว่าความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วที่สำคัญคือหลายๆคนที่กำลังจะหมดไฟแต่สำหรับอาจารย์หน่องมันไม่มีวันนั้นมันไม่มีวัน
แน่นอน ครับ
หมดไฟมันไม่มีคำว่าหมด passion แน่นอนเราจะยังคงมีความสุขกับสิ่งที่เรารักไปได้จนชีวิตเราจะหาไม่ถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ถูกต้องถูกต้องเมื่อผมอาชีพผมตอนนี้เป็นครูยืนสอนหนังสือเนี่ยผมต้องยืนนะนั่งน้อยมาก
อืม
ผมก็จะสอนจนกว่าผมจะยืนไม่ไหวใช่ไหม
อืม
หรือวันหนึ่งถ้ายืนไม่ไหวแล้วมันต้องนั่งเก้าอี้สอนนั่งวีลแชร์แต่ยังมีแรงพูดอยู่ก็จะสอนต่อไป
ค่ะ
จนจนตายอ่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณเรื่องราวดีๆนะคะ
ครับผม
และความประทับใจ
ครับ
ที่เราได้มามอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์หน่องค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับยินดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ รายการชาญชราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ดูเรื่องราวของอาจารย์หน่องในวันนี้แล้วนะคะ ก็สามารถไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ แล้วก็ที่สำคัญขอให้มีความสุขในทุกๆวัน เรียนรู้ในทุกๆวัน แล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ วันนี้ปลากับอาจารย์หน่องนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชานชราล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 า ชาญชราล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 า ชาญชราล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 า ชาญชราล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 า